สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bottoms Up นะครับผมหมดแก้วหมดจานและอยู่กับผมฟินนะครับในวันนี้อาจจะเห็นว่าไอ้ที่รินไปเนี่ยมันสีแบบว่าเข้มๆเหมือนกับโค้กนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันเป็นเบียร์หมดแก้วหมดจานนะครับผมขอครึ่งหนึ่งแล้วกันแม่งแรง ก็อาจจะเห็นนะครับว่าผมเนี่ยใส่ชุดเดิมกับคลิปที่แล้วนะก็ถ่ายต่อกันเลยนะครับก็คงจะรู้แล้วว่าสภาพผมตอนนี้เป็นไงนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้จะพยายามมีสตินะครับผมไม่หั่นนิ้วตัวเองขาดผมให้พวกคุณทายแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไร ใช่แล้ววันนี้จะมาทำแกงกะหรี่กิวคัตสึนะครับกิวคัตสึคืออะไรกิวคัตสึก็คือเนื้อชุบแป้งทอดนะครับเหมือนกับทงคัตสึขึ้นอยู่กับเนื้อเลยครับเนื้อเนี่ยคือพระเอกเนื้อต้องเป็นเนื้อที่ดีนะครับซึ่งเนี่ยเป็นเนื้อที่ดีดูก็รู้แล้วเนื้อที่ดี โอเคขั้นตอนแรกเราเก็บเนื้อไปก่อนเก็บหม้อด้วยนะครับเพราะยังไม่ใช้เดี๋ยวก็ใช้แล้วเรามาดูที่ผักกันก่อนดีกว่าครับผมหอมใหญ่นะครับผมมันฝรั่งตามสูตรนะครับแครอทนะครับ โอ้ เวลาเราปอกพวกนี้เนี่ยเราก็เอาทิชชู่มาวางนะครับพอเราปอกเปลือกมันลงไปเนี่ยเราก็ได้ห่อทิชชู่แล้วก็เอามันไปทิ้งได้ง่ายๆกูปอกไงวะทำไง ขั้นตอนนี้ถือว่าง่ายมากนะครับผมทำตลอดใน Cooking Mama อันนี้มันสามารถบาดนิ้วกูได้ปะ
ได้
สัตว์ หายไปครึ่งละหายไปครึ่งลูกละ เฮียถือว่าเจ๋งนะครับผมแต่มีคนเห็นแล้วหงุดหงิดนะครับเวลาผมทำนะก็เรื่องของมึงนะ เหลือเปลือกนิดหน่อยนะ texture นะแครอทปอกยังไงแครอทปอกยังไง โอเคได้แล้วมั้งโอเคได้อยู่ละ พอใช้นะพอใช้นี่ก็เราก็ห่อแล้วก็ไปทิ้งเลยนะครับง่ายๆ
เฮ้ยเร็ว
ประมาณนี้ครับผม แค่ เหลือหอมนะครับลืม ลองคิดดูช็อตเมื่อกี้ถ้าเกิดว่านิ้วกูอยู่ตรงนั้นแบบกูเมาๆอย่างเงี้ย นิ้วอยู่ตรงนั้นพอดี
ทำต่อดิ professional เขาไม่ตัดคลิปเรื่องแค่นั้นหรอก
จริงป่ะ The show must go on ฮะ
เออ
ประมาณนี้ก็ได้ครับผมพร้อมครับพร้อมก่อนที่เราจะใส่น้ำแล้วก็ตุ๋นเนี่ยเราจะเอาไปผัดให้มันเกิดแบบว่าเกิดสีน่ารับทานนะฮะเตา UFO ของเรา เดี๋ยวเราใส่เนยลงไป เตาเยี่ยนี่แม่งทำกูขนไหม้กี่รอบแล้วเนี่ยบ้านมันจะระเบิด เราผัดหอมก่อนนะครับ ให้มันมีกลิ่นหอม พริกไทยครับผมชอบกินพริกไทย นิดหน่อย
ไอหอมที่เหลือเนี่ย
อ๋อโอเค
มึงเหลือไว้ทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยมึงถามมาไอสัตว์เดี๋ยวเราใส่ไอ้พวกบ้านี่นะครับใส่ลงไปเลย กูว่ามีสิทธิ์ว่าอะไรเนี่ย ไม่มีใครรู้ ไอสัตว์แดก2 วันจะหมดไปเนี่ยไอ้เหี้ยเยอะชิบหายกูอยากใส่เกลือเขาเรียกว่าการ layer รสชาตินะครับ baby ทำไมชิ้นนี้มันใหญ่จังวะ ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยชิ้นแม่งอยากใหญ่ไอ้ มาครับผมเราจะมาใส่ก้งใส่แก้วทำไมแล้วก็กดแม่งเลยอุ้ยเดี๋ยวขวดละลาย นะผมขั้นตอนการทำผักของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อไปตุ๋นต่อที่เตาตรงนี้นะครับแล้วเราจะมาทำเนื้อกันถึงเวลาของพระเอกของเรานะครับผมเนื้อนะครับก่อนอื่นเลยซับให้มันแห้งก่อนครับผม เพื่อที่ไม่ว่าเครื่องปรุงอะไรที่เราใส่หรือว่าแป้งบ้าอะไรที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะได้ติดเยอะๆนะครับเพราะพอมันเปียกเนี่ยมันก็จะหลุดไปกับน้ำอยากจะปรุงอะไรผมอยากจะใส่เกลือนิดนึงพริกไทยไม่จำเป็นใส่ก็ได้อยากใส่เนื้อก็ปรุงนิดหน่อยไม่ต้องอะไรมากเพราะแกงกะหรี่เราก็มีรสชาตินะครับผมมาถึงช่วง การคลุกแป้งแล้ว เราใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะครับเพราะว่าแป้งข้าวโพดเนี่ยจะกรอบกว่าแป้งสาลีนะครับผมไข่ไก่นะครับ มาต่อกับเชฟ เกล็ดขนมปังนะครับแต่ว่าเวลาทำพวกคัตสึเนี่ยเกล็ดขนมปังเนี่ยเขาจะใช้เกล็ดขนมปังที่แบบว่ามันละเอียดละเอียดหน่อยเดี๋ยวเราก็จะบี้มันหน่อยครับผม จริงๆใช้ที่บดก็จะดีกว่านะครับไอสัตว์แม่งไม่แตกให้กูเลย โอเคได้ฮะเราชิลอยู่แล้วนะล้างจานกันมันนะวันนี้พูดเลย มาขั้นตอนของความจริง โห ว่าแป้งมันหนาไปหน่อย ตบไม่ออกชุบไข่ครับแป้งก็จะหลุดไปบ้างใช่มันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เกล็ดขนมปังต่อครับจริงๆเกล็ดขนมปังเนี่ยควรจะแบบละเอียดกว่านี้หน่อยนะครับแต่ผมขี้เกียจแล้วครับผมช่างหัวแม่งนะเลอะเทอะจัง เลอะเทอะสุดๆนะครับได้แล้ว ไก่ทอดหน้าโรงเรียนของเรานะครับ ไอหม้อผักที่เราตุ๋นอยู่ตรงนี้ครับมันกำลังจะเดือดแต่เราก็มามันเริ่มเดือดแล้วเราจะมาแกะ Golden Curry ของเรานะครับผมโคตรไม่เข้าใจเลยว่าแบบคือแม่งเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยไงญี่ปุ่นเวลาทำ product อะไรมาแม่งเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอ่านไม่ออกว่าแม่งต้องใส่กี่ก้อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวใส่ไป2ก้อนก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าอยากให้ข้นกว่านี้เดี๋ยวก็ใส่เพิ่มก็ได้นะครับชิวๆใส่ไปอย่างนี้เหมือนก้อนคนอนะครับผม แล้วคน ชิวๆ ก็นะครับหลังจากที่เราเคี่ยวแกงกะหรี่ชิบหายวายวอดหมดนะครับก็ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะ มาทอดเนื้อกันครับผมไอสัตว์กูเมาไปแล้วเนี่ย เมนูนี้มันเฉื่อยอย่างวะเหี้ยนาทีของความจริงเสียไม่เสียตรงนี้แหละ ถือว่าเยี่ยมยอดจับเวลาสัก1 นาทีครับผมไม่กินเหมือนทอดปลาเลยว่าไอ้เหี้ย เฮ้ย สวยงามนี่ว่า กูว่างานนี้แดกจุ ไม่น่าสุกข้างใน คนญี่ปุ่นเนี่ยเขากินเนื้อดิบกันรู้เปล่าทุกคนแบบยุเกะอะไรเงี้ยแล้วก็กินเนื้อดิบบ้างทำไมถึงจะไม่ได้1 นาทียังวะ คุณเลยไปแล้วว่ามันเริ่มได้แล้วถ้าทอดนานกว่านี้จะเริ่มแบบเริ่มดำแล้วผมกลับไปเรื่อยหน่อยให้มันแบบสีเท่าๆกันจุไม่จุเดี๋ยวรู้กัน ระวังใส่ตะแกรงก่อนนะครับผม แล้วก็ให้เนื้อมันพักนะครับ ระหว่างนี้นะครับก็คนแกงกะหรี่ของเราสักหน่อยก่อนที่มันจะไหม้ก้นไปกว่านี้ ตักข้าวครับข้าวไทยครับวันนี้ข้าวญี่ปุ่นไม่ได้ทำนะเหมือนกันนะครับนี่นะครับเราตักให้ครึ่งนึงเนี่ย มีข้าวนะครับอีกครึ่งนึงเราจะราดแกงกะหรี่ของเราและตรงกลางเนี่ยจะเป็นเนื้อนะครับผมเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ เชี่ยไอสัตว์สุกไปหน่อย เฮ้ยพอได้อยู่ชมพูชมพู เงี้ยชมพูอยู่นะเราไปจัดจานครับผมนะครับ แกงกะหรี่ของเรา โอ้โหเป็นทางเลยไอสัตว์ เอ้ยมือนี้มันแพงจริงว่าไม่ได้ละว่าต้องมาฝั่งนี้ว่ะ แม่งหกตลอดทางเลย ว่ามันเยอะไปไม่เป็นไรเอาชิลอยู่แล้ว แดกให้ทางบ้านอะ ถึงเวลาเนื้อของเราครับผมเราจะเนื้อของเราไปวาง จัดไป ไม่ได้ดูแย่ไอ้เหี้ยเนื้อมันใหญ่ไปเพราะว่าไอ้สัตว์เนื้อแม่งจะกบข้าวไปหมดแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย ถือว่าโอ้โหแม่งจานใหญ่มากเอาจริงจานใหญ่มากนะครับผมเราจะมาลองชิมกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงผมขอเนื้อชิ้นเล็กก่อนแล้วกัน น่ากลัวมากเลยครับ นะฮะเห็นไหมครับผมนะครับผมอุ้ยแต่เอาใส่ปากเลยแล้วกันไม่พูดเยอะแล้ว ไอ้สัตว์เสียดายเนื้อมันเหนียวไปนิดนึงเนื้อแบบมันสุกไปนิดนึงโอ้โห ถ้าเกิดว่าเนื้อมันไม่สุกขนาดนี้ทุกคนมันมีเด้มแรงกว่านี้นะมันฉ่ำๆกว่านี้นะ ผมน้ำแตก แกงกะหรี่คัตสึเนื้อของเราก็ถือว่าเกือบ perfect เนื้อสุกเกินไปหน่อยนะครับตอนทำ เล่นเยอะถ้าใครอยากจะไปลองทำก็พยายามอย่าทอดเนื้อนานเกินมันนาทีนึงนะครับผมเมื่อกี้ผมน่าจะทอดไปเกือบ2นาทีครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ของรายการหมดแก้วหมดจานนะครับในช่อง Bottoms Up นะครับผมในตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันก็ไม่รู้นะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วผมก็คงไม่ใส่เสื้อนี้แล้วล่ะเพราะวันนี้ผมคงเหนื่อยแล้วคงถ่ายต่อไม่ไหวแล้วนะครับแล้วเจอกันครับผม Bottoms Up หมดแก้วหมดจาน นี่เนี่ยผมมาแค่นี้ไม่เห็นหรอก มาชิมมาเร็วเร็วไม่ถ่าย ไงถึงอะ
ถึงว่า
อร่อยดี
อร่อยดีโอเค
อร่อยดี
แหงจานนี้เท่าไหร่อ่ะ
เออ
ใส่เนื้อหมดเลยอ่ะ
บอกเป็นกล้องเนี่ย
ก็ไม่เห็นไงก็บอกแล้วถ่ายไม่เห็นหรอกไม่หันหลังอยู่อ่ะ
เชื่อผมแล้ว2 คลิปต่อวันแม่งเหนื่อย
ทำบีบไปด้วยนะ
เออเอาเถอะ